สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Germany Everything วันนี้เราจะมาเรียนภาษาเยอรมันเบื้องต้นระดับ A1 ค่ะ บทที่ 1 ประเภทของคำในภาษาเยอรมัน ในหัวข้อเรื่อง Verben คำกริยา และคลิปนี้จะเป็นคำกริยาในหมวดพยัญชนะ F ค่ะ Fahren Fahren ขับรถ
Fahren, fahren.
Fallen Fallen ตก
Fallen, fallen.
Fangen Fangen เริ่ม
Fangen, fangen.
Finden Finden พบ เจอ
Finden, finden.
Fliegen Fliegen บิน
Fliegen, fliegen.
Fragen Fragen ถาม
Fragen, fragen.
Fehlen Fehlen ตกหล่น ขาดหาย
Fehlen, fehlen.
Feiern Feiern เฉลิมฉลอง
Feiern, feiern.
Fernsehen Fernsehen ดูโทรทัศน์
Fernsehen, Fernsehen.
ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Auf Wiedersehen.